สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวจันทร์บ้านนาจะพาทุกคนมาต้มปลานิลนึ่งข้าวเหนียวทำน้ำพริกปลานิลกินกันนะคะทุกคน สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็สุกแล้วเราก็มาซิกข้าวกันเลยนะคะซิกซิกซิกโอ๊ยปลาหม้อพดแล้วเราก็เดินไปไหนอะไปสวนผักไปเก็บผักค่ะ อุ๊ย ตากล้อง มาสิจ๊ะลีลาอยู่ได้นี่เดินแบบนักเลงเลยจ้าทุกคนมาเลยค่ะ นี่คือสวนผักสาวจันนะคะ เป็นสวนครัวเล็กๆ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีของก็แพงเอาแพงเอานะคะ ปลูกผักไว้กินเอง ประหยัดค่ะทุกคน เป็นคนขี้งกแหละ จะได้ไม่ใช้เงิน ซื้อผักหรือซื้ออะไร ปลูกกินเองก็ได้ค่ะ ง่ายๆ อุ๊ย ลืมเก็บตะไคร้นะคะทุกคน ไปเอาตะไคร้ก่อนนะคะ นี่ ตัดสิคะรออะไร อืดอืดเอาสัก 2-3 อันนะคะ มาใส่ต้มปลานิลมันจะได้ไม่คาวนั่นเองนะคะ ตอนนี้มันก็เอายากนิดนึงนะคะทุกคน มันรกด้วย แล้วก็กลัวงูด้วยนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ไฟก็ดับ นานแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะกลับห้องกันนะคะ ตอนนี้ก็หม้อคงจะสุกแล้วล่ะค่ะทุกคน ตามกันมาเลยจ้า นี่ท่าเดิน ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมต้องเดินแบบนี้ด้วย แล้วตอนนี้เราก็เดินมาเดินมาถึงห้องแล้วนะคะ แล้วก็มาล้าง ผักนะคะ กระโตกกระมังของเรา นี่ วางผักใส่เปิดน้ำเลยจ้า ล้างให้สะอาดนะคะทุกคน เพราะมันมีขี้โคลงขี้ไคลนะคะ ต้องล้างให้สะอาด อุ้ยไม่ใช่ขี้ไคล ขี้ดินนะคะทุกคน ล้างให้สะอาด นี่คือผักหอมเปรย์นะคะ อุ้ยหอมมากเลย เตะจมูก เตะดัง หอมซะเหลือเกิน หิวข้าวก็หิวนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ล้างล้างล้าง เราก็จะตัดเอาแต่หัวนะคะ เพราะใบตะไคร้นี่เราจะไม่ใส่ เพราะว่า มันจะรกหม้อ เราจะใส่แต่หัวนะคะ เราจะทุบทุบทุบก่อนนะคะทุกคน เพื่อให้ความหอมมันกระจายออกมานะคะ แล้วเราก็มาใส่หม้อกันเลยนะจ๊ะ ปลาหนึ่งตัวเต็มหม้อนะคะทุกคน ปลาตัวนี้ซื้อมาในราคา 50 บาทนะคะ และตอนนี้เราก็รอให้มันสุกนะคะทุกคน หม้อก็โพดโพดโพดท้องก็ร้องไปนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ ป่นปลานิลกินกับหน่อไม้ต้ม ตอนนี้ เราก็จะมาจัดจานกันนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ ส้มผักเสี้ยนหรือว่าส้มผักหนาม นะคะทุกคน เสี้ยนก็คือหนาม แต่อันนี้ก็เป็นส้มผักเสี้ยนนะคะทุกคน แกะถุงออกเทน้ำทิ้งนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำมันส้มเราจะไม่กินนะคะ เราจะกินแต่ตอนมัน แล้วเราก็มาเทใส่จานจ้า แล้วเราก็จะชิมดูนะคะว่ามันเป็นหรือยัง มันเปรี้ยวหรือยังนะคะ ชิมดูก่อน อือหือ ส้มเสียเหลือเกิน อร่อยค่ะ และตอนนี้หม้อเราก็พดแล้ว ปลาก็น่าจะสุกแล้วนะคะ เราก็มาหั่นหอมกันเลยค่ะ ซอยซอยซอย ใครชอบใหญ่ก็ซอยห่างๆนะคะ ใครชอบเล็กก็ซอยถี่ๆเด้อ ชอบแบบไหนก็ซอยแบบนั้นนะคะ ส่วนข่อยก็มักแบบปานกลางเด้อ บ่ใหญ่บ่น้อยนะคะทุกคน ชอบแบบปานกลาง แล้วก็ตำพริกกันเลยจ้าทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะใส่เยอะมันจะเผ็ดมาก ใส่พอดีพอดี ถ้าใส่น้อยก็จะเผ็ดน้อย ใส่เยอะก็เผ็ดมากนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะทุกคน และตอนนี้ก็เราไปเอาสากมาแล้วนะคะ เราก็ตำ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  โอ๊ย เมื่อไหร่มันจะแหลกเนี่ย หิวข้าวแล้วนะ พริกมันเหนียวเหลือเกินนะคะ มันเป็นพริกแห้งคั่วไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มันเหนียวเหลือเกิน หิวข้าวแล้ว ตำก็ไม่แหลกสักทีนะ พริกอันเนี้ย พริกอะไรก็ไม่รู้ แหลกไม่แหลกก็จะป่นและ หิวข้าวและ เรามาตักปลากันเลยค่ะทุกคน อุ้ย ปลาก็ยังไม่สุกเพราะมันเป็นน้ำแข็งนะคะ เราก็จะเอาแค่ตรงที่มันสุกนะคะ เลือกเอา เพราะว่าหิวข้าวแล้ว และเราก็จะไปทำงานต่อแล้วนะคะทุกคน เรารีบมากเลย เอาเท่าที่เราเอาได้นะคะทุกคน หิวข้าวมาก กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ตาย แต่เราไม่ควรทำตามนะทุกคน หิวขนาดไหนเราก็ต้องอดทนนะคะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน ใจร้อนมากก็ไม่ดีนะคะ เราก็จะเลือกเอาที่มันสุกนะคะทุกคน พอมันสุกแล้วเราก็มาปรุงนะคะ เราก็มาตักใส่ครก แล้วเราก็จะตำใส่ผงชูรสลงไป น้ำปลาแดกนิดนึง โอ๊ย มันยังเค็มไม่พอ เราก็เพิ่มน้ำปลานิดนึงนะคะทุกคน บีบใส่ลงไป อ๋อ มันเค็มพอหรือยัง มันไม่พอก็เพิ่มใส่ลงไปเลยนะคะ โคเล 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 คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่หอมลงไป เพื่อความหอมนะคะ เราก็ซิมเบิ่ง โอ้ หอม แซ่บ พอดี นัวหลาย ตักใส่ถ้วยเด้อ สิรอหยังล่ะ ข้อยหิวข้าวแล้ว อ้าว โรยหน้าด้วยหอมอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เพื่อความสวยงามและน่ารับประทานนะคะ และตอนนี้เราก็จะเข้าไปกินในห้องนะคะ เพราะว่าข้างนอกแมลงวันเยอะมาก แล้วเราก็จะต้มปลาไว้ที่มันไม่สุกนะคะ ต้มทิ้งไว้ใส่กุ้งไปด้วย นี่ ตอนนี้เข้ามาถึงห้องนี่ข้าวเหนียวของเรานะคะทุกคน โอ้โห เยอะมากเลย เต็มกระติบ และตอนนี้ก็หิวแล้วนะคะทุกคน มาจ้า มาจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ FC ทุกๆคนเด้อ ลาวไทยมากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ มากินป่นปลากับหน่อไม้ต้มกับสาวจันเด้อจ้ะ แซ่บๆเนาะ อุ๊ย เว้าไปเว้ามาสำเนียงเพี้ยนนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้กินไปแล้วคำหนึ่งสองคำ โอ้ ก็พอมีแฮงอยู่เนาะ ความหิวก็ลดลง โอ้ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนเฮา โมมเข้าปากพี่น้อง โอ้ ส้มคัก ส้มแน่ กินหลายก็บ่ดีเนาะ ท้องสิเสเด้พี่น้อง ท้องสิเสเนาะ กินพอดีพอดีเนาะ โอ้ กลืนน้ำลาย แซ่บ หิวข้าวพี่น้อง เอาหน่อไม้มาจิ้มกับน้ำมันอีก โอ้ คือสิเปรี้ยวคักบัดนี้ กินไปมาลำมาลอย กินมั่วซั่ว สาวจันนี่กินอีหยังก็บ่ฮู้เนาะ โตน้อยๆ กินเอา กินเอา กินเก่ง กินบ่ใหญ่บ่อ้วนจักเทื่อเนาะ ตอนนี้ก็ป่นปลาเฮาคุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ โอ้ มีส้มผักเสี้ยนอีก เอา โมม ฮุบเข้าไปคำบักใหญ่ กับแจ่วปลาแดกสับเฮาเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย แซ่บๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ต้ม กุ้ง แล้วก็ปลา ส้มผักหนาม ผักเสี้ยนเนาะ แจ่วปลาร้าสับ หน่อไม้ฮุบขึ้นมา โอ้ ต่อนปลาแดกต่อนบักใหญ่พี่น้อง โอ้ ฮุบขึ้นมานี่ โมม อ้ำ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อื้อหือ กัดหน่อไม้เข้าไป โอ้โห กินกับปลาร้านี่อร่อยสุดๆ เลยจ้า นี่ คุยกับป่นปลาอีกเทื่อนึง คุยปลาแดกบ่พอ มาคุยกับป่นปลาอีกบัดนี้ อ้าม อื้อหือ ทุกคน แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี แซ่บหลาย หรือว่าเป็นเพราะข้อยหิวข้าวก็บ่ฮู้เนาะ อ้าว ข้าวเหนียว คุยเข้าไป กินเข้าไป อ้าว ส้มผักเสี้ยนเข้าไปอีก อ้าว กินเข้าไป ท้องบ่เสียก็ให้ฮู้ไป อื้อหือ ส้มคัก ส้มแน่ ส้มอีหลี ส้มอีหลอ ส้มกะด้อกะเดี้ย ตอนนี้คือสิพอแล้วพี่น้อง โอ้โห กินน้ำเข้าไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ